สบายดีจ้า แม่น้อยก็สิมาเข้าครัวยามแลงเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แม่น้อยสิเฮ็ดข้าวเปียก ข้าวใส่หมูพี่น้องเอ้ย ต้มข้าวเปียกข้าวกระดูกหมูนี่แหละ เฮ็ดสู่เด็กๆกิน อากาศเย็นๆ ลมหนาว ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นขนาดเลย ลมหนาวเริ่มออกมาแล้ว หนาวแล้วนี่ อันนี้ก็ 5 โมงก็ยังเย็นแท้เย็นว่า ลมพัดพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้อยก็สิเฮ็ดของสดฮ้อนๆ กินมันจั่งแซ่บ เฮ็ดสู่เด็กๆกินก่อน ลืมไป ในหม้อเฮาก็ใส่ขิงเด้อพี่น้องเด้อ หอมแดง กระเทียม แล้วก็คนอร์ รสดี แป้งนัว เกลือ ใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อย หมูเฮาก็เอาลงเรียบร้อย เฮาก็สิมาตำกระเทียม อันสิเฮ็ดกระเทียมเจียวพี่น้อง ใส่ครกเลย ตำกระเทียม กระเทียมเจียว เฮาก็แดงเต็มที่ ลูก ผดเรียบร้อย โอ้ เฮาสิเอาข้าวลงเลยเด้อจ้า บัดนี้พี่น้อง ผดเลยเด้อจ้า ข้าวกำลังเริ่มสิแตกตัว
น้องลุงเพิ่นก็มาถ่ากินข้าวเปียกจ้า ลุง ลุง
สวัสดีจ้าป้าลุง
ทางแม่น้อยฮอดไสแล้ว
สุกแล้ว แล้วแหละ
แล้วแหละแม่นบ่ แม่น้อยเพิ่นเฮ็ด
เผาแล้วก็แล้วนี่
เฮ็ดพริกเผาเด้อจ้า อันกระเทียมนี่เพิ่นก็คั่วเรียบร้อย นี่ ข้าวเปียกกะเรียบร้อย
มาเรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ก็เฮ็ดพริกเจียวจ้า นี่คือกระเทียมเจียว หม้อฮ้อนเรียบร้อย
เฮาก็พร้อมเสิร์ฟเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
พี่น้องเอ้ย ไฟเฮาก็เร่งขนาด เฮาหัวกระเทียมเจียวลงหน่อยหนึ่งให้มันหอม
มักคนบ่มักเนาะ
แม่น
มาตักตักก่อนเอา
อันนี้ตักให้น้องก่อนนะพี่น้อง
เบิดแล้วเอาใหม่บ่ลุง
เพิ่นน่ะบ่เอาหลาย เบิดแล้วเอาใหม่
มันไม่จะกิน
โกย อันนั้นมาแล้ว ลมมา ตักเสิร์ฟกินกัน น้องทองเตรียมถ้วยเตรียมบ่วง
สบายดีจ้าป้าลุง
นี่ก็ผักเฮา ผักอันหอมนี่ไปขอนำสาวอ้นแม่นบ่แม่
หอมปลอกกันหอมบัว
แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ยอดงามๆ
ถ้วยบ่เอา
ผักกะเต็มถาดอีกแล้ว เอาบ่วงไป อันนี้ของน้องลุง พี่น้องเอ้ย ซิมดูค่ะ ถ้าน้อยเฮ็ดแซ่บบ่ ປຸງບໍ່ ໃສ່ບໍ່ໝາກເຜັດນະ?
รสชาติหวานๆ ส้มๆ
ຫວານໆ ສົ້ມໆ ມາແຕ່ໃສບັດນີ້? <laughs> ຂອງນ້ອງນັດຊິປຸງໝາກເຜັດ ລຸງໃສ່ບໍ່ໝາກເຜັດ? ອ້າວ <laughs> ຫຍອກເພິ່ນ ມັນເຜັດເດີ ໝາກເຜັດນີ້ຄ່ະ.
ໜ້ອຍດຽວ.
ປຸງໃສ່ໝາກເຜັດ ນີ້.
ຢູ່ໂຮງຮຽນມື້ນີ້ກິນເຂົ້າປຽກເສັ້ນ ເຮົາໃສ່ໝາກເຜັດ.
ແມ່ນບໍ່?
ໜ້ອຍໜຶ່ງ ສ່ຳນີ້.
ພີ່ໆ ເອົາມາ.
ບັດນີ້ເອື້ອຍນັດລາວກໍຊິເອົາເຂົ້າປຽກໄປໃຫ້ສາວອຸ່ນເດີຈ້າ. ເອົາໄປຍື່ນໃຫ້ລາວໃນຮົ້ວນີ້ແຫຼະ ໃນຮົ້ວຫຼັງບ້ານ. ເອົາມາໃຫ້ສາວອຸ່ນ. ສາວອຸ່ນ ສາວອຸ່ນລາວຢູ່ໃນເຮືອນ ເອີ້ນບໍ່ໄດ້ຍິນເລີຍນະ.
ໃກ້ໆ ອີກກໍໄດ້ ແລ້ວເຂົາມາລົດເຮືອນສູງ. ໂອ້ຍ ໄຟບໍ່ເປີດ ເອົາເຂົ້າປຽກມາໃຫ້.
ເອົ້າ ນ້ອງລູກກິນນຳເລີຍ.
ຮະ?
ນ້ອງລູກກິນນຳເລີຍ ຄືແບ່ງມາ.
ແບ່ງມາໃຫ້ນ້ອງເມກກັບ
ແບ່ງມາໃຫ້ນ້ອງເມກກັບ
ສະບາຍດີຈ້າ.
ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າຍາມໜາວໆ ອາກາດເຢັນໆ ຕ້ອງກິນເຂົ້າປຽກເນາະ. ໃສ່ເນາະ ເດີ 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 ແມ່ນ ມັນ
ເອົາ ເກັບມານີ້ປ້າ ງາມຄັກ ປູກນະເຮົາກໍນີ້
ປູກຢູ່ໃສ? ອັນນັ້ນຢູ່
ເປັດຢູ່
ຫຼັງບ້ານກໍມີເປັດຢູ່ ລ້ຽງເປັດ ເພາະວ່າລ້ຽງເປັດເກັບໄຂ່
ໄຂ່ຊິໄດ້ເປັນແປະແລ້ວເນາະ. ກິນແລ້ວແມ່ລູກ ແຊບບໍ່?
ກິນລົງດິ ເລີຍນ້ອງທອງ
ຍັງໄໝທອງ
ລຸກມາທອງ. ມາ
ຍັງນັ້ນ.
ແຊບເລີຍ ສຸດຍອດເລີຍ ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ມີດອກ ໄດ້ໃສ່ຂີ້ມະນາວອະ.
ຢູ່ເດີ ອາກາດໜາວໆ ແບບນີ້. ໃສ່ລົດ ນັ້ນ ນ້ຳປາ ນ້ຳຕານຫັ້ນ ໃສ່ເອົາເຄື່ອງປຸງຫັ້ນ. ອັນນ່າ ພໍ່ຫວັນເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາແຕ່ວຽກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຮົາໄວ້ເພິ່ນແລ້ວ.
ອ້າຍການາບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກບໍ່?
ບໍ່ ລາວບໍ່ໄດ້ໄປ ງານມັນນ້ອຍ ລາວບໍ່ໄປ. ງານລົດຕິດກະໂລກໍແລ້ວ ກັບທ່າເຊຍກໍແລ້ວ.
ມາຫຼາຍ ຫຼາຍ.
เอา เออไปรถ มันบ่มีหม่องว่าง แซ่บบ่ลูก
รู้ใส่ยังไง
หึ เอาผมเจ้าคือโกรธล่ะ
เปีย
พูดเรื่องอื่นนะเปีย
โอ้ย ฮ้อนๆ เผ็ดๆ มีหมกถั่วเนาะ รู้สึกแซ่บขนาด มีหมกถั่ว
วางไว้ตรงนี้
มันวางบ่ได้ลูก บ่เป็นหยังดอก นี่เอาคนละอย่าง จนมันตกลง
มากินนำกันเลยจ้าป้าลุง ข้าวเปียกกันฮ้อนแม่น้อยเฮ็ดสู่กิน
แซ่บไหม
โดย
วันนี้มาค่ำเลยเนาะ ต้องมา เออ ผักกำลังอ้น
ผักคอนำสะอุ่น
เป็นปลูกป้างาม หอมเนาะ
เขาเอิ้นผักหยังน่ะ
เขาคือจะใส่ข้าวราด
ไม่รถคันนะ แต่รถก็จะลงเลย
ตาเหลืองๆ แล้วแม่
แม่นเนาะ เดี๋ยวๆ เลย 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 แม่นเนาะ บ่แม่นเนาะ แม่นบ่ลูก แม่นบ่ สวรรค์มาล่ะ พอดีเฮาตักให้พ่อนะเด้อ สวรรค์มาล่ะพี่น้อง ตักก่อนเลย ข้าวเปียกฮ้อนๆ มาเด้อ ยกกระโดดทอง
หนาวขนาดนี้
กินอีหล่ากินของลุง กินลูก ให้บ่ หอมบัวเนาะ คุณจะกันเนาะ
ข้าวหมกกระแทบแบบกลิ่นหอมๆน่ะ ลุงคือมากินซีนลุง
สดใจสดใจไหมลูก มันจังใหญ่ไว้
แต่เป็นสิ
ตั้งขึ้นเลยตั้งหม้อไว้มันอุ่น ให้ประวันเดี๋ยวประวันมา แซ่บ โอ้ยเผ็ดทั้งขิงพี่น้องไอ้ขิงเนี่ย
กินได้ขิงเบิ่นเลยบ่
ไปเด้ ขิงอ่ะ ก็มา กินขิงมันดีเลย คือจะสุขภาพ กินขิงกินข่าพี่น้องเอ้ย ผักคือนางลุงได้เหมือนกัน ผักนางอ้น งามงามเพิ่นเนาะแม่จะปลูกไว้
ปูดดินปูด
ปลูก
เรางามมันเนาะ มันสูงเลย เราก็เลยปลูกงามเราใส่ฝุ่น
เขาใส่ฝุ่นขี้งัวบ่
ขี้แบะ
บ่
แล้วเราใส่ฝุ่นแล้วเราเผาขี้แกะเลย โมยใส่แต่ขี้แกะ แต่ขี้แบะบ่เคยเห็น
แมวเอาให้หัวอาหารเต็มๆจ้ะ เออเขาเอาปลาทูเด้อย่างให้แมวเด้อแล้วคลุกคลุกกับข้าว ทั้งข้าวทั้งปลาทั้งซีนทั้งหัวอาหารลุยใส่กันเลยแมวเนี่ยเนาะ หมดเลยหัวอาหาร ไปซื้ออีก ลืมนะมันนี่ก็ เอาให้มันกินถ้วยหนึ่ง ลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่จ้า ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย